กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว งานบุญวัดพระธรรมกายก็เช่นกัน
การที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพใหญ่ที่ทำให้พระพุทธศาสนาสามารถขับเคลื่อนไปได้
ถ้าเราได้แปะจุดสติกเกอร์ไปหนึ่งจุดเนี่ยไม่มีจุดเนี้ยที่เราแปะอะค่ะ ภาพที่ออกมามันก็อาจจะไม่สำเร็จ
เรารับบุญอย่างเงี้ยครับเหนื่อยก็จริงนะแต่ว่าความอดทนเราจะเพิ่มขึ้นครับ
วันงานก็เหนื่อยที่สุดเพราะว่ามันต้องแข่งกับเวลาแล้วก็เวลามีหน้างานปุ๊บเราก็ต้องรีบสื่อสารกันให้เข้าใจเพราะฉะนั้นมันจะใช้ทั้งกำลังกายกำลังสมองแล้วก็อีกนึงคือกำลังใจแบบกำลังใจคนในทีม
งานที่วัดอะใหญ่มาก งานที่วัดเจ๋งมาก ทำยังไงถึงทำงานจัดงานหนึ่งได้ใหญ่ขนาดนี้ใครที่เป็นคนแบบจัดงานนี้
นักกีฬาโอลิมปิกทุ่มเวลากว่า 4 ปี ฝึกซ้อม อดทน มุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อแสดงให้คนทั้งโลกเห็นว่า กีฬาและความแข็งแรงคือสิ่งสำคัญที่คนทั้งโลกต้องให้ความสนใจ อาสาสมัครวัดพระธรรมกาย ต่างก็ทุ่มเททั้งเวลา ชีวิต และจิตใจ ในการสร้างสรรค์งานใหญ่ เพื่อให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า ความดีคือสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องลงมือทำ
ได้มาลองทำงานอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเอง
ตัวแค่เนี้ยแต่ว่าทำสิ่งให้มันเป็นยิ่งใหญ่ได้ครับมันน่าภูมิใจครับ
ภาพงานใหญ่ขนาดนี้เราจะไม่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จนั้นได้ยังไง
เพื่อตัวเรา เพื่อโลกของเรา เพื่อสันติภาพ VPEACE